สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องครับ วันนี้มาดู คูโบต้าอีกคันหนึ่งครับ เจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ครับ คันนี้ก็ ใช้มาหลายปีเหมือนกันครับ จะเข้าสามปีแล้วครับ มาดูสภาพยังใช้ คล่องแคล่วว่องไวอยู่ครับ นี่มาดูการหักหลบแบบต้นไม้เยอะ คลิปนี้จะพามาชมการ หลบหลีกต้นไม้ครับความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคันครับ โอ้โห ดูการเอาตัวรอดก่อนโอ้ สามารถเฉพาะตัวนะครับดูโอ้ ต้นไม้เนี่ยอันตรายนะครับ เป็นนาที่ต้นไม้เยอะครับ ก็ ดูการเอาตัวรอดครับของเจ้าคูโบต้านี่ครับ ซึ่งระบบลื่นปืนเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้น่าจะอยู่แค่นี้ทั้งวันนะครับ คันนี้ได้ เช้าก็เกี่ยว กลางคืนก็เกี่ยวนะครับ มาดูการลากยาวครับ ว่าระบบจะลื่นมากน้อยแค่ไหนครับ มาดูครับ โอ้ ปับปับปับเลยนะครับ โอ้ มาดูการหลบหลบหลีกต้นไม้ครับดู ว่าจะไปแนวแนวไหนโอ้ อันตรายมากๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ ไปแล้วครับ รอบที่หนึ่งฉลุยครับ เดี๋ยวมาชมรอบสองนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาดูการตีโค้งอีกมุมหนึ่งครับ ถอยแล้วก็จะมาแล้วครับจะไปแล้วครับโอ้ โอ้ยโอ้ยไป เราดูความลื่นแบบลื่นไหล โอ้ ปับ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  ปับปับเลย ไม่ธรรมดาโอ้โห โอ้ มาดูอีกช็อตหนึ่งครับความลื่นไหลว่าจะเร็วแค่ไหน หนึ่งสองโอ้มาแล้วมาแล้วครับโอ้ ความลื่นครับ ของแต่ละค่ายนี่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ามาดูการหลบหลบต้นไม้อีกรอบครับ เมื่อกี้รอบที่หนึ่งผ่านเอารอบที่สองมาเนี่ย ไปยังไงแวบตีโค้งก่อนแวบเอาเอาเอา อย่าอย่าอย่าประตูอย่าเช็ดไปบัด อย่าอย่ากระวิกูดดะติดอย่าเก็บตกไก่ตรงมุมต้นไม้ก่อน ปับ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  อย่าอย่าอย่าระวังระวัง ความเช็ด ต้นไม้เยอะครับเป็นอันตรายนะครับ สำหรับมือใหม่นี่ไม่ควรนะครับต้องระบบ มาดูความลื่นครับ ว่ามันจะลื่นปรื๊ดจริงไหมนี่ดูครับลื่นจริงๆนะครับ ถ้ารถเดิมๆนี่ไม่ได้นะครับไม่ลื่นขนาดนี้ถ้ารถเดิมๆโอ้ ดูฟางออกก่อนโอ้แบบเต็มปากเต็มคำเลยปรื๊ดๆมากเลย นี่มาอยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งแล้วก็ทีมงาน สายจวดครับ จวดมากพี่น้องโอ้นกนกนางนวลเยอะมากเลย นกไอไอไอ ปจิวกรรมปจิวกรรมเยอะมาก มาดูความเร็วอีกรอบครับรอบที่สามครับ ชับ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 เชิบชับเชิบโอ้โห ปึ๊บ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 เลย โอ้โห มาดูการหลบต้นไม้อีกรอบนึงครับ ว่านี้จะจะพุ่งตรงหรือว่าจะเลี้ยว หรือว่าจะไปตรงโอ้ ไปตรงเลยครับปรืดเลย พอปั๊บปั๊บดูการสวิงก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยังไม่สวิง ไปตรงก่อนแล้วค่อยเลี้ยวแม่นบ่แม่นแล้วครับดูอ่ะโอ้ แล้วก็ตวัดมาแล้วครับ ถอยแล้วก็โจกมาเลยครับโจกยาวๆมาดูการโจกแบบยาวๆไม่ได้โจกใส่ใครนะโจกเราโอ้ มือบาดดู โอ้ เป็นการใส่จวด โอ้ ปั๊บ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  โอ้ผมเด้งเกี้ยงจึ้งจะเนาะมือรถหลังรถตามนี่แหละเลื่อนปันตีอะไร โอ้ เดี๋ยวมาดูรอบที่สี่หมดแล้วครับโอ้เร็วมากเร็วตั้งแต่ มาดูรอบนี้จะกวาดทีเดียวหมดไหมครับมาดู ค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มมา โอ้หมดไหมหมดไหม ระยะก็เกือบจะ สามเมตรนะครับ ไม่หมดครับไม่หมด ถอยไปเก็บไหมโอ้ถอยครับถอยครับ ต้องถอยไปเก็บก่อนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เบอร์ครับ ปึ๊บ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  เดี๋ยวมาเชนจะพาไปดูเก็บขอบต้นไม้ครับ ว่าจะมี ความสามารถแต่ละคนแตกต่างกันครับมาดู มาดูการเก็บแบบอันตรายอันตรายนิดนึง มาชมกันเลยครับ มาดูการเก็บใกล้ต้นไม้กล้าไหมโอ้ไม่กล้าครับ ประมาณนี้พอ โอ้ไปแล้วปรืด เดี๋ยวให้ในการวิ่งสวิงก่อนปึ๊บปึ๊บ เอาเข้าไปเทก่อน ครับผู้ชมนะกุยลัง ดูการยกลำกล้องก่อนนู่นเรื่องทมสั้น โอ้ มาสี่สิบห้าองศาปืนใหญ่จะยิงลงไงรถตุกๆแล้ว คำนวณก่อนระวัดระยะก่อนระวังเนอะระเบิดตูมเลยโอ้ มาแล้วโอ้ได้ระดับแล้ว ปืนใหญ่อย่างเงี้ย เอาเตรียมยิงครับยิงใส่รถ ฮึม โอ้เสดยเงินเงินเงินจ้ะ ตัวห้อยบาทตัวห้อยนู่น ยิงเฮ้ยยิงใส่ไอ้รถแล้วปืนใหญ่อาร์เซนอล โอ้เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยนะ สรูพองนะมือกี่จรูดสรูเลย สนุกสนุกมาดูเขาเกียวแต่ไม่ได้เกียวนี่ แต่ไม่รู้คนเกียวสนุกหรือเปล่าแต่มาถ่ายนี่สนุกสนุกจังเลย ดูครับโอ้ ทีมงานนี่เจริญจะนับ มาดูระบบเร็วกันคือ มาดูตอนขึ้นนิดนึงครับ ว่าการขึ้นของแต่ละท่านเนี่ยแตกต่างกัน ดูตอนขึ้นกับตอนลงครับโอ้โห เสียวนะครับอย่างนี้เสียวผมยังเสียวเลยฟึบ นี่มาขึ้นแล้วเอามาดูตอนลงอีกช็อตหนึ่ง ครับ แบบ ลงแบบลึกเดินนี่ โอ้ ต้องยกไอ้ไอ้ที่ปัดขึ้นนะครับโอ้เกือบเกือบจะมุดแล้วครับ เสียวดากดัก โอ้ ปรืดจัดไป โอ้ คลิปนี้ก็ขอทิ้งทวนไปประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้